สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่นทีแชนแนลในคลิปนี้จะเป็นการแนะนำ build ของ Necromancer สาย PVP อันนี้แฟนๆ เรียกร้องมาเยอะมากเลย ซึ่งบิวนี้จะเน้นคำสาปทำลายจังหวะของฝ่ายตรงข้าม เราอาจจะไม่ได้ kill มากนัก แต่ว่าเราก็เป็นตัวป่วนสุดๆ แถมตายยากซะด้วยนะ การเล่นบิวนี้เราจะแจกคำสาปให้ฝ่ายตรงข้ามชะงักเสียจังหวะ เดินช้าลง โจมตีช้าลง และก็จะโดน damage มากขึ้นด้วย เพื่อเปิดโอกาสให้เพื่อนในทีมช่วยกันซ้ำ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันนะ ตอนนี้เราเจอฝ่ายตรงข้ามแล้ว เราใช้เสากระดูกทำให้เขากระเด้งขึ้นไป เขาก็จะติดคำสาป เราก็ตามไปซ้ำ จึ๊กเขาให้ ได้ไปแล้ว1 kill และคำสาปของเราอยู่นานด้วยนะ ยังมีคนรอดอยู่ ตามเข้าไปซ้ำอีก ตอนนี้ได้3 kill ติดกันแล้ว เดี๋ยวเรามาดูสกิลที่ใช้กันว่าเด็ดขนาดไหน สกิลหลักที่ใช้ใน build นี้คือสกิลประเภท Lost Control ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเสียการควบคุม สังเกตคำว่า Control สีม่วงตรงนี้นะ สกิล Bone Wall อันนี้ที่เราใช้เป็นแบบ Corpse Pillar เสกเสากระดูกผุดขึ้นมา ศัตรูที่โดนโดยตรงจะกระเด้งขึ้น จากนั้นฝ่ายตรงข้ามที่เข้าใกล้เสานี้จะโดนคำสาป slow ทำให้เดินช้าลง นอกจากนั้นถ้าเรายิง Soulfire ใส่ที่เสา เสาจะลุกติดไฟสร้าง damage ต่อเนื่องทุกวินาที สกิลนี้สะสมใช้ได้ 3 ครั้ง และเสากระดูกอยู่ได้นานถึง 9.2 วินาทีเลย สกิลที่ 2 Dark Curse เป็นคำสาป Lost Control เช่นกัน ผมใช้แบบที่สร้าง damage ต่อเนื่อง ลดความเร็วในการโจมตี และลดความเร็วในการเดินของฝ่ายตรงข้าม มาดูตัวอย่างกันนะ สกิลนี้ร่ายแค่แวบเดียว จึ๊ก Hunter โดนเข้าให้ ตอนนี้เขาจะเดินช้าลงแล้วก็โจมตีช้าลง สังเกตไหมว่าช้า ถ้าเลือดเขาเหลือน้อยๆ เราก็ส่ง golem ตามเข้าไปซ้ำ สกิลที่ 3 Command Golem ผมใช้แบบ golem ไฟ เป็นตัวทำ damage และป่วนฝ่ายตรงข้ามดีมากๆ และ damage ที่เราได้รับจะถูกแบ่งไปให้ golem 20%ช่วยให้เราถึกขึ้นเล็กน้อย สกิลที่ 4 Wraith Form แปลงร่างเป็นผี วิ่งเร็วขึ้น 50%และเป็นอมตะ 2 วินาที สุดยอดสกิลประกันตายของ Necromancer ใช้วิ่งหนีก็ได้ หรือใช้วิ่งฝ่าสกิลเข้าประชิดตัวฝ่ายตรงข้ามก็ได้ ทีนี้มาดูอุปกรณ์ที่เราใช้นะ ตัวเซตไอเทมที่ผมใช้คือชุด Feasting Baron's Pack เมื่อใส่ 2 ชิ้น สกิลประเภท Lost Control ของเราจะมีผลนานขึ้น 30%เมื่อใส่ 4 ชิ้น ใครที่โดน Lost Control ของเราเข้าไป เขาจะโดน damage มากขึ้น 15%ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีของเราเอง หรือว่าของเพื่อนในทีมก็ตาม คุณสมบัติเมื่อใส่ 6 ชิ้น หากเรากำจัดศัตรูในระหว่างที่เขากำลังติด Lost Control ของเราได้ จะเกิดคลื่นน้ำแข็งโจมตีรอบตัว และแช่แข็งศัตรูให้นาน 4 วินาที อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าจะออกมาเป็นยังไง เพราะว่ายังไม่สามารถหาแหวนมาใส่ให้ครบ 6 ชิ้นได้ ส่วนหัวเป็นหมวกชื่อว่า Inseverable 2 เป็นไอเท็มใหม่ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาเมื่อปลายเดือนสิงหา damage ที่เราได้รับจะแบ่ง 20% ไปให้ golem ของเราทำให้เราถึกขึ้น ชุดเกราะ Ex-Humans Backbone ทำให้สกิล Bone Wall ของเรากลายเป็น Corpse Pillar เสกเสากระดูกให้ผุดขึ้นมาจากพื้น ศัตรูจะโดนกระแทกให้ลอยขึ้น และใครที่เดินผ่านเสานี้จะติดสถานะ slow ทำให้เดินช้าลง กางเกงชื่อ Limbs of the Lacrimal สกิล Dark Curse จะทำให้เป้าหมายได้รับ damage ต่อเนื่อง จะเดินช้าลงและก็โจมตีช้าลงด้วย เกราะไหล่ Linger Mantle ทำให้สกิล Dark Curse มีผลนานขึ้นอีก 30% อาวุธ มีด Desolatoria ทำให้ golem ของเรากลายเป็น golem ไฟ มีเปลวไฟโจมตีรอบตัวตลอดเวลา และมีท่าไม้ตายกระโดดกระทืบ ส่วนโล่ชื่อว่า Pies Allure เมื่อเราเสกสกิล Bone Wall ขึ้นมา แล้วเรายิง Soulfire ใส่เข้าไป Bone Wall นั้นจะลุกติดไฟ สร้าง damage ต่อเนื่องตลอดเวลา ในส่วนของ Legendary Gem นั้น บอกตามตรงเลยว่าผมใช้เซตเดิมของเซต Summon เลยครับ เพราะว่าไม่มีทุนหาเม็ดใหม่เลย <laughs> ทีนี้เรามาดู gameplay ของจริงกันนะ ในเกมแรกผมจะเป็นฝ่ายรุก และในเกมที่ 2 ผมจะเป็นฝ่ายป้องกัน เดี๋ยวจะพากไปด้วยนะครับ เพราะว่าเล่นไม่ค่อยเก่งนะ โอเคมาถึงเราเป็นฝ่ายบุกไปโจมตีรูปปั้นตรงกลางก่อนเลย โดยใช้ golem ของเราเป็นตัวทำ damage หลัก แล้วก็เพื่อนเราวิ่งไปไหน เราวิ่งไปทางนั้นครับ บิวนี้เปรี้ยวเองไม่ได้ ไม่สามารถทำ damage ได้มากนัก ก็คอยดูเพื่อนโจมตีคนไหนเราก็โจมตีตามเข้าไป คอยแจกคำสาปให้ทั่วๆ แล้วเวลาเราเสกเสาเนี่ย เราอย่ารอให้เขาเข้ามาในจอแล้วค่อยกดนะ เพราะว่ามันไม่ทัน เพราะว่าถ้าเราเสกเสาในจังหวะที่เขาใช้สกิลพวกเคลื่อนที่อย่างเช่นท่าพุ่ง ท่าขี่ม้า หรือ hunter ใช้ท่า Daring Swing เนี่ย เราจะยิงเสาไม่โดน เพราะฉะนั้นเราคอยดูในแผนที่เล็กๆ ถ้าเห็นจุดสีแดงเข้ามาใกล้ เราเอาเสายิงไปข้างหน้านำไปก่อนเลย ไม่โดนไม่เป็นไร แต่ถ้าเขาวิ่งเข้ามาแล้วเนี่ย มีโอกาสจะยิงไม่โดนสูงมาก โชคดีผมมี golem อยู่ด้วย เลยโดน damage ไม่ค่อยเยอะ ปั๊บ ลดไปครึ่งนึงละ ถอยก่อน ถอยก่อน <laughs> โอเค พันแผล ตอนนี้ทำลายรูปปั้นทั้ง3อันได้แล้ว เราบุกไปสู่ส่วนที่2กันเลย ฝ่ายตรงข้ามเขารออยู่ตรงกลาง ผมเดินอ้อมๆเอาแล้วกัน ใกล้จะเจอกันแล้ว ผมเตรียมเสาเอาไว้ก่อนเลย ยิงไปก่อนครับ ยิงไม่โดนไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าเขาจะวิ่งเข้ามาเขาเจอเสาเนี่ย เขาก็ต้องชะงักแล้วล่ะว่าเอายังไงดี เพราะเขารู้แล้วว่าเรารู้ตัวว่าเขากำลังจะมา โอเค เปิดสวิตช์รูปปั้นแล้ว เรารู้ว่าเขาจะเข้ามา เราเสกเสา ดักหน้าเขาไว้ก่อนเลย กดเสาค้างไว้เลยครับ เห็นจุดเคลื่อนเข้ามาเมื่อไหร่ เราก็ปล่อยปุ่ม โดนไปอีกหนึ่ง ดูเหมือนจะไม่มีใครบุกมาทางเรา โอเคมีเพื่อนอีกคนนึงมาเดินนำรูปปั้นละ เราบุกเข้าไปก่อนได้เลย จุ๊บเขาให้2คิวแล้ว แต่ว่าจริงๆจำนวนคิวเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องสำคัญกว่าเป้าหมายของเรานะครับ เราคิวได้น้อยแต่ว่าช่วยให้ภารกิจสำเร็จเราก็ชนะเกมได้ วิ่งนำไป เจอกันละ นี่เสกเสา เขาแปลงเป็นผีวิ่งหนีแสดงว่าเลือดเขาใกล้หมดเราต้องตามไปซ้ำ ได้อีกหนึ่ง ตอนนี้รูปปั้นฝั่งเรามาถึงครึ่งทางแล้ว โอ้ใกล้ถึงแล้วจะชนะไหมเนาะเกมนี้ เอาละครับอีกนิดเดียวรูปปั้นจะมาถึงที่แล้ว สำเร็จแล้ว ทีนี้ก็บุกไปห้องหินเอ็มโพเรียมกันเลย เรียกเหมือนตอนเล่นแร็กนาร็อก
Still recharging.
เข้าถึงห้องหินแล้ว เวลาตีหินเราก็เสกเสาให้ไปอยู่ใกล้ๆแล้วเราก็ยิงโซไฟตามเข้าไป มันจะทำ damage ได้เรื่อยๆคือไม่เยอะแต่ว่ามันปลอดภัย เพราะว่าถ้าเราเสกเสาปุ๊บจุดไฟได้เราวิ่งหนีได้เลย ชนะแล้ว เย่ จริงๆบางเกมก็แพ้นะแต่ว่าไม่เอาลงคลิปให้ดู <laughs> เดี๋ยวทีนี้เราไปดูเกมที่2นะครับผมจะเป็นฝ่ายป้องกันบ้าง ในเกมที่2นี้ค่อนข้างยืดเยื้อเลยเพราะว่าฝ่ายโน้นเก่งมากๆผมโดนคิวไปหลายรอบเลยเนี่ย เพื่อนๆก็ดูวิธีการเล่นไปพลางๆนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
Ability must recharge.
Give it more time. Still recharging. I must wait, it seems. Must recharge. Give it more time. Still recharging. This is patient. I must recharge. My life fades. I must wait, it seems. Give it more time. No, not yet. Give it more time. No, not yet. I must wait, it seems.
Death is patient. Still recharging. That ability must recharge. No, not yet. Heal me! Death is patient. My life fades. Little more time. No, not yet. Death is patient.
Ability must recharge. Heal me!